รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้า และ น้ำส้มสิริชินอร่อยจริงต้องลอง นมเปรี้ยวบีทาเก้นใหม่แลคโตสฟรีเรื่องการขับถ่ายมั่นใจบีทาเก้น ยาจุกันยุงตราห่านฟ้าห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุง ภูมิใจเสนอรายการลูกทุ่งสแควร์
ลูกทุ่งสแควร์ ลานบันเทิงกลางกรุง
แจกใจผ่านไม่เป็นเสียงเรียงร้อยสำเนียงสื่อภาษาลูกทุ่ง
แสงสีอลังการกลางกรุงขวัญใจดาวรุ่งมุ่งสู่หน้าเวที
ดนตรีเสียงดีดังลั่นแดนเซอร์เต้นกันสู้ขาดใจไม่หนี
ลานบันเทิงสวรรค์คนดนตรีครื้นเครงเปรมปรีที่ลูกทุ่งสแควร์
พี่ป้านาลุงมาลูกทุ่งสแควร์
ดาวเด่นดาวรุ่งมาลูกทุ่งสแควร์
ลูกทุ่งสแควร์ ลานบันเทิง
สนับสนุนโดยน้ำส้มสิริชินอร่อยจริงต้องลอง
สวัสดีค่ะหมูหวานค่ะ
สวัสดีครับบุ๊กภพศิลป์โตสกุลครับและเช่นเคยครับอยู่กับเราในรายการลูกทุ่งสแควร์นะฮะวันนี้พาคุณผู้ชมทางบ้านนะครับมาอยู่ที่นี่เลยฮะเกาะพญาไทอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิที่หลายๆคนคิดถึงกันนะฮะแต่ช่วงนี้ก็ต้องพักกันก่อนนะฮะเชื่อว่าอีกเร็วๆนี้คงได้เจอกันที่นี่จริงๆแน่นอนกับคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ
ใช่แล้วค่ะสี่เดือนแล้วนะที่เราไม่ได้แบบออกมาข้างนอกแบบนี้นะคะยังไงอดเปรี้ยวไว้กินหวานกันนิดนึงค่ะยังไงได้กลับมาเจอกันแน่นอนนะคะ
เหงา ถูกต้องครับและก็ขอแสดงความยินดีกับชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับในช่วงนี้เราสามารถฝ่าฟันวิกฤตโควิด สิบเก้า ครับมาถึงเฟสที่ห้าแล้วนะครับ
ค่ะแต่ที่สำคัญนะคะทุกคนต้องการ์ดอย่าตกนะคะออกไปข้างนอกพกเจลล้างมือแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็หน้ากากอนามัยด้วยหรือว่าจะใส่เฟรชชิลก็ได้นะคะเพื่อป้องกันไว้ดีกว่านะ
ถูกต้องครับมันล้างมืออยู่บ่อยๆด้วยนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพื่อที่โควิด สิบเก้า จะได้ไม่กลับมาระบาดระลอกสองนะฮะเราคนไทยจะได้ อยู่กันอย่างราบรื่นนะฮะและก็ใช้ชีวิตกันอย่างปกติให้ได้ใกล้เคียงความเป็นจริงมากที่สุดนะครับและวันนี้ฮะเรายังคงมีคอนเสิร์ตและก็ศิลปินซุปตามาฝากเช่นเคยมีใครบ้างครับน้องหมูหวาน
ใช่ค่ะมีหลายท่านเลยนะคะแต่ก่อนอื่นค่ะเรามาในช่วงของเพลงลูกทุ่งมาแรงนะคะวันนี้ค่ะกับยอดวิวที่สูงที่สุดในตอนนี้เลยนะคะกับเพลงมนรักดอกผักบุ้งยังไงไปฟังกันเลยค่ะ
ดอกผักบุ้ง ดอกผักบุ้งสวยพันนี้ มีแฟนแล้วไหม ผักบุ้งชมตรูอยากเป็นคู่อยู่พอสมควรหัวใจว่างไหมจะชวนเนื้อเย็นแล้วมาเป็นแฟนกันจะรักแล้วใจใส่เกี่ยวแขนเป็นแฟนคนใหม่แรงจากใจ รักผักบุ้งนานนาน ผักบุ้งดอกนี้ลงทุกทีที่ได้เจอกันได้มัดสดชื่นทุกวันมองนานๆแล้วถูกใจเป็นบ้าโสดจังแฟนยังไม่มีโสดจริงหรือเปล่าคนดีแรงเต็มที่ รักผักบุ้งคนเดียว ผักบุ้งคนดีสิ่งที่มีพี่บ่าวพอใจ เวลาคือคำตอบนั่นไงถูกใจมีเธอกับฉันสุขใจเมื่อยามได้เจอมาร้องเพลงรักตัวเธอผักบุ้งเฮอเรามาเป็นแฟนกัน ผักบุ้งคนงามพี่มาตามและจีบสาวผักบุ้ง งามเอ่ยละแม่สาวโลกทุ่งกลิ่นหอมฟุ้งจิตใจงามสดใสตามธรรมชาติเลิกคุยทั้งอำเภอเด็ดขาดเล่งชัดชัด รักผักบุ้งแม่ใจ
ร่อยนะมาบอกรักผักบุ้งและผู้หญิงอีกเป็นฝูงเอาไปแอบไว้ที่ไหนอะโสดจริงหรือเปล่าเข้ามารักเข้ามาชอบให้เวลาคือคำตอบท่านน้องชอบก็คือใช่ปะจะ say yes จะ say no ก็อยู่ที่โปรของพี่จะเปย์แต่ฉันไม่โอเคหนูก็ say goodbye
ดอกผักบุ้ง ดอกผักบุ้งสวยพันนี้ มีแฟนแล้วไหม ดอกผักบุ้ง ดอกผักบุ้งสวยพันนี้ มีแฟนแล้วไหม
พักสักครู่ครับแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันในช่วงต่อไปครับ
ลูกทุ่งสแควร์ ลูกทุ่งสแควร์